สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST เรื่องราวต่อไปนี้ เรียบเรียงจากคำบอกเล่าและความเชื่อโบราณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยใจที่เปิดกว้าง ว่ากันว่าที่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง มีวัดเก่าแก่ ชื่อว่าวัดละหารไร่ วัดนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงเพียงเพราะความสงบงามของสถานที่ แต่เพราะที่นี่คือร่างจำพรรษาของหลวงปู่ทิม อิสริโก พระเกจิผู้มีชื่อเสียงที่สุดรูปหนึ่งของภาคตะวันออก ชาวบ้านเล่าว่า หลวงปู่ทิมเป็นพระที่สมถะ เรียบง่าย แต่มีของอยู่ในตัว ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยม คงกระพัน หรือเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ที่คนในระยองยังพูดถึงจนวันนี้ หลวงปู่ทิมเกิดเมื่อปี พ.ศ. 2422 ที่บ้านหัวทะเลระยอง ตั้งแต่เด็กท่านเป็นคนเงียบ ขยัน และมีใจศรัทธาในพระธรรมอย่างแรงกล้า พออายุครบ 21 ปี ก็บวชเป็นพระภิกษุที่วัดละหารใหญ่ และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่สังเฒ่า ซึ่งว่ากันว่าเป็นผู้มีวิชาแก่กล้าในทางพระเวท มีเรื่องเล่าว่า คืนหนึ่ง ขณะหลวงปู่ทิมยังเป็นพระหนุ่ม ท่านได้ออกธุดงค์เข้าป่าชายเขาแถบบ้านค่าย เพื่อภาวนา ในคืนนั้นท่านเจอพายุใหญ่ ลมพัดแรงจนต้นไม้ล้มระเนระนาด แต่หลวงปู่กลับนั่งหลับตาสงบภายใต้ต้นโพธิ์ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เชื่อว่า พายุใหญ่หยุดหมุนทันทีเมื่อผ่านบริเวณที่ท่านนั่งสมาธิ ตั้งแต่นั้นมาทุกคนต่างศรัทธาว่าท่านมีญาณสมาธิสูง และจิตกล้าเหนือคนธรรมดา หลังจากนั้น หลวงปู่ทิมเริ่มสร้างวัดละหารไร่ขึ้นจากที่รกร้าง ใช้มือเปล่ากับแรงศรัทธาของชาวบ้าน ช่วยกันถากถาง ปลูกศาลา ก่อพระอุโบสถ วัดละหารไร่จึงค่อยๆ เจริญขึ้น พร้อมกับชื่อเสียงของหลวงปู่ที่แพร่ไปทั่ว แต่สิ่งที่ทำให้คนพูดถึงมากที่สุด คือพระเครื่องที่หลวงปู่ท่านปลุกเสก โดยเฉพาะพระขุนแผนพรายกุมาร ว่ากันว่าพระรุ่นนี้มีพลังเมตตา แคล้วคลาด และเรียกโชคลาภ เพราะตอนปลุกเสก หลวงปู่ท่านใช้วิชาพรายกุมารจากผงวิเศษที่รวบรวมจากหลายวัด ท่านภาวนาตลอด 7 วัน 7 คืน ไม่ออกจากกุฏิ จนมีลูกศิษย์บางคนเห็นเด็กน้อยผมจุกวิ่งเล่นอยู่หน้ากุฏิในยามค่ำ เหมือนมีบางสิ่งเฝ้ารักษาพระเครื่องเหล่านั้นอยู่ คำเล่าขานยังว่า วันหนึ่งมีคนต่างถิ่นมาขอลองของ เขายกปืนขึ้นจ่อยิงกระป๋องข้างกำแพงวัด แต่ลูกปืนกลับด้านไม่ออกจากลำกล้อง เมื่อหลวงปู่รู้เรื่อง ท่านเพียงยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า อย่าเอาของต่ำมาลองของสูงเลยโยม ของแบบนี้มันไม่ใช่ไว้ทดสอบ เรื่องเหล่านี้ยิ่งทำให้ผู้คนศรัทธา จนในช่วงปลายชีวิต วัดละหารไร่กลายเป็นสถานที่แสวงบุญของผู้คนจากทั่วสารทิศ หลวงปู่ทิมละสังขารเมื่อปีพ.ศ. 2518 สิริอายุ 96 ปี แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือ สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย เมื่อเปิดโลงออกดูหลังผ่านไปหลายปี ร่างของท่านยังคงสมบูรณ์ จนถึงทุกวันนี้ยังตั้งให้กราบสักการะอยู่ในมณฑปภายในวัด หลายคนบอกว่าเมื่อเดินเข้าไปกราบใกล้ๆ จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้ บางคนรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่าน ทั้งที่ในมณฑปปิดสนิท และบางคืนมีคนเห็นเงาร่างของหลวงปู่เดินตรวจรอบวัด เหมือนท่านยังดูแลลูกศิษย์อยู่เสมอ เรื่องราวของหลวงปู่ทิมจึงไม่ใช่แค่ประวัติของพระเกจิรูปหนึ่ง แต่เป็นตำนานแห่งศรัทธาที่ยังไม่เลือนหายไปจากใจชาวระยอง ในบรรดาพระเครื่องนับร้อยที่หลวงปู่ทิมท่านปลุกเสก ไม่มีองค์ไหนจะเลื่องลือเท่าพระขุนแผนพรายกุมาร พระเครื่องที่มีตำนานทั้งศักดิ์สิทธิ์ เมตตา และแฝงความลึกลับ ว่ากันว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างพระขุนแผนพรายกุมาร มาจากนิมิตในสมาธิของหลวงปู่ทิมเอง คืนหนึ่ง ขณะท่านภาวนาอยู่ในกุฏิ ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆอยู่ข้างหู เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหลอกหลอน แต่นุ่มนวลเหมือนเด็กที่คุ้นเคย เมื่อท่านลืมตาขึ้น กลับเห็นเงาร่างของเด็กชายตัวเล็กผมจุก ยืนยิ้มอยู่ปลายเท้า เด็กน้อยไหว้หลวงปู่ แล้วพูดเพียงว่า ขอให้หลวงปู่เมตตา ข้าจะอยู่ช่วยท่าน หลังจากคืนนั้น หลวงปู่จึงเริ่มรวบรวมผงวิเศษ ผงพราย ผงเกสรดอกไม้108วัด ผงอิทธิเจ และผงปัทมัง รวมทั้งดินจาก7ป่าช้าที่ผ่านการทำพิธีอย่างถูกต้อง ท่านบดผงด้วยตนเอง และผสมกับน้ำมันตังอิ้วในคืนเดือนเพ็ญ ก่อนจะนำมาสร้างเป็นองค์พระขุนแผนพรายกุมารรุ่นแรก ตอนปลุกเสกนั้น ลูกศิษย์หลายคนเล่าว่า ในกุฏิของหลวงปู่สว่างไสวด้วยเปลวเทียน แม้ไม่มีลมพัด แต่เปลวเทียนกลับเอนเหมือนมีคนเดินผ่าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาแว่วอยู่รอบๆ จนหลวงปู่ทิมเอ่ยเบาๆว่า ลูกเอ๋ย เมื่อหลวงปู่ปลุกเสกเสร็จแล้ว ก็จงไปอยู่กับผู้ที่ศรัทธา ช่วยเขาให้พ้นทุกข์ หลังพิธีนั้น พระขุนแผนพรายกุมารได้ถูกแจกจ่ายไปยังลูกศิษย์ใกล้ชิด ไม่นานข่าวปาฏิหาริย์ก็กระจายไปทั่ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งจากบ้านเพ ชื่อลุงเอียด ได้พระองค์หนึ่งจากมือหลวงปู่เอง คืนแรกที่นำกลับบ้าน เขาวางไว้บนหิ้งพระแล้วหลับไป ตอนตี 3เขาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงแกรกแกรกเหมือนมีเด็กวิ่งเล่นอยู่บนฝ้าเพดาน แต่เมื่อเปิดไฟดูกลับไม่มีใคร เช้าวันต่อมาลุงเอียดออกเรือไปหาปลา ปกติวันนั้นคลื่นแรงมาก แต่เรือของเขากลับไม่พลิก ทั้งที่ลำอื่นกลับฝั่งไม่ได้ เขาจึงเชื่อว่าพรายกุมารของหลวงปู่ช่วยไว้ อีกเรื่องหนึ่ง หญิงแม่ค้าจากตลาดระยองเธออธิษฐานต่อพระขุนแผนก่อนนอน ขอให้ขายของดี รุ่งขึ้นลูกค้าแน่นร้านทั้งวัน ทั้งที่ปกติไม่เคยมีใครผ่าน แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุก คือได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆข้างหู ตอนนับเงินตอนค่ำ
แม้จะมีคนกลัว เพราะชื่อพรายกุมารฟังดูน่าหวั่น แต่หลวงปู่เคยบอกไว้ว่า อย่ากลัวเลย พรายที่มาจากเมตตาย่อมไม่ทำร้ายใคร เขาเป็นลูก เขาเฝ้าดูแลเรา พระขุนแผนพรายกุมารจึงไม่ได้เป็นเพียงวัตถุมงคล แต่เป็นเครื่องหมายแห่งศรัทธาและเมตตา ใครที่ได้ไว้ก็เชื่อว่าเหมือนมีเด็กวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างกาย คอยช่วยเหลือ จนกระทั่งหลายสิบปีหลังหลวงปู่ละสังขาร มีคนจำนวนมากอย่างอ้างว่าได้พบพรายกุมารของท่านจริงๆ บางคนเห็นเป็นเงาเด็กวิ่งในศาลาวัดละหารไร่ บางคนฝันเห็นเด็กผมจุกมายืนยิ้ม บอกเพียงว่า อย่าลืมกราบหลวงปู่ มีคนเคยพยายามปลุกเสกเลียนแบบ แต่ไม่เคยมีใครทำได้เช่นท่าน เพราะหลวงปู่บอกไว้ก่อนสิ้นใจว่า ของพวกนี้ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพื่อขาย แต่เพื่อช่วยคน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พระขุนแผนพรายกุมารของหลวงปู่ทิม ยังคงศักดิ์สิทธิ์และมีพลังที่ใครๆก็ยอมรับจนถึงทุกวันนี้
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน คุณเก่ง ชายวัย 30 จากกรุงเทพ เป็นคนชอบสะสมพระเครื่อง โดยเฉพาะพระเกจิภาคตะวันออก เขาเชื่อมั่นในหลวงปู่ทิมมาตั้งแต่เด็ก และตั้งใจจะไปกราบสรีระของท่านที่วัดละหารไร่ให้ได้สักครั้งในชีวิต วันนั้นเขาขับรถมาคนเดียวถึงระยอง ตอนบ่ายแก่ๆ วัดละหารไร่เงียบสงบ ลมพัดผ่านต้นโพใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างมณฑป คุณเก่งเดินขึ้นไปกราบหลวงปู่ในห้องกระจก มองร่างของท่านที่ยังคงสมบูรณ์ราวกับเพิ่งละสังขารไม่นาน เขาก้มกราบ3 ครั้ง แล้วพนมมือภาวนาเบาๆ หลวงปู่ครับ ผมศรัทธาท่านจริงๆ ขอให้ผมได้เห็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สักครั้ง คำขอพรนั้นเหมือนลอยอยู่ในอากาศ คืนนั้นคุณเก่งตัดสินใจพักที่กุฏิรับรองของวัด เพราะพระลูกวัดบอกว่า ถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศจริงๆ ก็อยู่ได้เลยโยม คืนนี้วัดสงบมาก เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างเข้ามา เสียงระฆังเก่าดังกริ้งเบาๆจากศาลาวัด คุณเก่งลุกขึ้นจะปิดหน้าต่าง แต่สายตากลับสะดุดที่เงาร่างหนึ่งนอกมณฑป เป็นเงาเด็กชายตัวเล็ก ยืนอยู่ตรงบันไดศาลา ผมจุกเล็กๆกลางหัว สวมเสื้อผ้าโบราณสีขาวซีด เขายืน ยิ้ม ยิ้มเหมือนเด็กทั่วไป แต่แววตากลับลึกเหมือนรู้ทุกอย่าง คุณเก่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง แต่เด็กคนนั้นกลับยกมือไหว้ ก่อนจะหันไปทางมณฑปหลวงปู่ แล้ววิ่งเข้าไปทางนั้น ด้วยแรงศรัทธา ความสงสัยปนกลัว คุณเก่งหยิบไฟฉาย เดินตามไปอย่างช้าๆ ประตูมณฑปปิดสนิท แต่ภายในกลับมีแสงจางๆ คล้ายเทียนลุกอยู่ เมื่อเขามองลอดกระจกเข้าไป เห็นเงาของหลวงปู่ทิมนั่งอยู่ในท่าเดิม แต่เบื้องหน้าท่านกลับมีเด็กผมจุกคนนั้น คุกเข่าไหว้อย่างนอบน้อม ก่อนจะเงยหน้ามองตรงมาทางคุณเก่ง รอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กน้อยนั้น อบอุ่น แต่เย็นวาบไปถึงขั้วหัวใจ คุณเก่งตกใจจนเผลอหลับตา พอเปิดขึ้นอีกที แสงในมณฑปก็ดับหาย ทุกอย่างกลับสู่ความมืดสนิท เงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้ารุ่งขึ้น เขาเรียกไปเล่าให้พระลูกวัดฟัง พระเพียงยิ้มแล้วพูดว่า โยมเห็นแล้วล่ะ นั่นแหละพรายกุมารของหลวงปู่ เขาเฝ้าวัดอยู่ทุกคืน ใครมาดี เขาจะมาทักทาย แต่ถ้าใครคิดไม่ดี เขาจะไม่ให้เข้าใกล้มณฑปเลย คุณเก่งนั่งนิ่ง น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เขากลับมากรุงเทพพร้อมพระขุนแผนพรายกุมารองค์เล็กที่ได้จากวัด ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนก่อนนอน เขาจะสวดมนต์และจุดธูปหนึ่งดอก พร้อมพูดเบาๆว่า เจ้ากุมาร ขอบใจนะ ที่ยังดูแลวัดของหลวงปู่ และบางคืนในห้องเงียบๆ เขาจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆ ดังมาจากมุมหิ้งพระ เสียงนั้นไม่เคยน่ากลัวเลย กลับอบอุ่นอย่างประหลาด ศรัทธาของเขาจึงไม่ใช่แค่ต่อหลวงปู่ทิม แต่ต่อดวงจิตเล็กๆ ที่คอยเฝ้าดูแลผู้มีศรัทธา ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด หลังจากหลวงปู่ทิมละสังขารในปีพ.ศ. 2518 ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศต่างหลั่งไหลมาร่วมงานศพที่วัดละหารไร่ ในตอนนั้นท่านมีอายุถึง 96 ปีเต็ม แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคือเหตุการณ์หลังจากนั้น ร่างของท่านไม่ได้ถูกเผาเหมือนพระทั่วไป เพราะพระลูกศิษย์จำนวนมากขอให้เก็บสรีระไว้เพื่อสักการะ จึงมีการเก็บไว้ในโลงแก้วภายในมณฑปที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะ ผ่านไปหลายปี ร่างของหลวงปู่ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยเน่าเปื่อยเลยแม้แต่น้อย ผิวพรรณยังมีสีทองนวล ดวงหน้าเหมือนกำลังหลับอย่างสงบ ปีพ.ศ. 2530 มีการตรวจสภาพสรีระของท่านอีกครั้ง เมื่อเปิดโลงออก กลิ่นหอมแผ่วเบาลอยออกมาจากภายใน เป็นกลิ่นที่คล้ายดอกไม้ และทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่ยังอยู่ พระอาวุโสเล่าว่า ก่อนละสังขาร หลวงปู่เคยพูดไว้ประโยคหนึ่งว่า ร่างกายนี้จะไม่เน่า เพราะธรรมรักษา ไม่ใช่วิชา แต่คือจิตที่บริสุทธิ์ คำพูดนั้นกลายเป็นคำพยากรณ์ที่สมบูรณ์แบบ มีผู้รู้หลายท่านพยายามอธิบายทางวิทยาศาสตร์ บางคนว่าอาจเพราะการเก็บรักษาในสภาพแห้ง บางคนว่าเพราะร่างของท่านมีธาตุดินมากจึงไม่เน่าเปื่อยง่าย แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่กลับเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีธรรมของหลวงปู่ ตลอดชีวิตหลวงปู่ทิมเคร่งครัดในศีลสมาธิและการภาวนา ท่านฉันมื้อเดียว ไม่สะสม ไม่ยึดติดกับสิ่งของ และมักพูดกับลูกศิษย์เสมอว่า ของจริงไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ ของจริงคือใจที่ไม่หวั่นไหว เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี ร่างของท่านก็ยังคงตั้งอยู่ในโลงแก้วกลางมณฑป ผู้คนจากทั่วประเทศยังคงเดินทางมากราบไม่ขาดสาย
แต่สิ่งที่ลึกลับที่สุด คือเหตุการณ์ในคืนหนึ่ง เมื่อปี 2550 พระลูกวัดรูปหนึ่งต้องคอยปิดประตูมณฑปทุกคืน คืนวันนั้นเขากำลังจะล็อกประตู แต่กลับได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆ ดังมาจากในโลง เสียงนั้นท่อง นะโม ช้าๆ ชัดเจน พระรูปนั้นแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ข้างใน แต่พอเขาเดินเข้าไปใกล้ เสียงนั้นกลับเงียบลงทันที รุ่งเช้า พระรูปนั้นเล่าให้เจ้าอาวาสฟังด้วยความสั่น เจ้าอาวาสเพียงยิ้มแล้วพูดว่า ไม่ต้องกลัว หลวงปู่ท่านยังภาวนาอยู่ ท่านไม่เคยไปไหนหรอกโยม หลังจากนั้นมีคนจำนวนไม่น้อยที่อ้างว่า เมื่อยืนกราบหลวงปู่ในมณฑปจะได้กลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ทุกครั้ง บางคนถึงขั้นรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆ ทั้งที่ไม่มีใคร และบางคืนมีคนเห็นแสงสว่างแวววาวจากในโลง เหมือนร่างของท่านเปล่งประกายออกมาเอง ชาวบ้านเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า แสงธรรมแห่งหลวงปู่ ว่ากันว่า แสงนี้จะปรากฏเฉพาะวันพระ หรือวันที่มีคนมาทำบุญถวายสังฆทาน ศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ทิมจึงไม่เคยลดลงเลย จากรุ่นสู่รุ่น ชื่อของท่านยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพระผู้ไม่ตาย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน พระลูกวัดชื่อพระมหาชัยเล่าไว้กับลูกศิษย์รุ่นหลังว่า คืนนั้นเป็นคืนวันพระ ขณะท่านเดินตรวจรอบวัดตามปกติ ลมเย็นพัดผ่าน เสียงใบโพธิ์สั่นกราว ราวกับมีคนเดินตาม เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง พระมหาชัยเดินมาถึงหน้ามณฑปที่เก็บสรีระของหลวงปู่ทิม ปกติแล้วท่านจะเดินตรวจแล้วก็กลับกุฏิ แต่คืนนั้นมีบางสิ่งทำให้หยุดอยู่ตรงนั้น เสียงสวดมนต์ดังขึ้นมาจากในมณฑป ชัดเจน เป็นเสียงชายชรา สวดบทอิติปิโสภควา ช้าๆ ชัดทุกถ้อยคำ พระมหาชัยนิ่งฟังอยู่นาน เพราะรู้ดีว่าไม่มีใครได้รับอนุญาตให้อยู่ในมณฑปหลัง 6 โมงเย็น ท่านจึงค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ เมื่อก้าวถึงบานประตูไม้ เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับสวดจากข้างในโลงแก้ว ท่านลองเปิดประตู แต่ประตูถูกล็อกจากด้านใน ทั้งที่กุญแจอยู่กับเจ้าอาวาส พระมหาชัยยืนฟังอยู่ครู่ใหญ่ แล้วกล่าวเบาๆ ว่า หลวงปู่ ลูกได้ยินแล้วครับ เพียงเท่านั้น เสียงสวดก็เงียบลงทันที
ในความเงียบนั้นมีลมอุ่นๆพัดออกมาจากช่องบานประตู เหมือนมีคนอยู่ข้างในหายใจแผ่วๆ ท่านยกมือไหว้แล้วเดินกลับไปโดยไม่หันหลังกลับอีก รุ่งเช้าเมื่อเล่าให้เจ้าอาวาสฟัง ท่านเพียงพยักหน้าแล้วพูดว่า โยมรู้ไหม ก่อนหลวงปู่ละสังขาร ท่านบอกไว้ว่า ตราบใดที่ยังมีคนภาวนาในวัดนี้ ข้าจะอยู่กับพวกเขา บางคืนท่านก็ออกมาสวดแทนพวกเรา หลังจากนั้นเรื่องเสียงสวดก็ไม่ได้จบเพียงครั้งเดียว หลายปีต่อมามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาทำบุญกลางคืน ขณะเดินออกจากมณฑปพวกเขาก็ได้ยินเสียงสวดนะโมสามจบ ดังแผ่วเบาตามหลัง ทุกคนหยุดหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
หนึ่งในนั้นคือคุณลุงคนขับรถสองแถวจากตัวเมือง เขาบอกว่า ตอนนั้นผมขนลุกไปทั้งตัว แต่แปลกนะ มันไม่ใช่ความกลัว เหมือนรู้ว่าหลวงปู่ท่านอยู่ตรงนั้น ยืนมองอยู่ เรื่องนี้ทำให้วัดละหารไร่ยิ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนอยากมาสัมผัสด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงเพราะสรีระไม่เน่า แต่เพราะจิตของท่านเหมือนยังไม่จากไปไหน มีลูกศิษย์คนหนึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่งเขามานั่งสมาธิในมณฑปตอนบ่าย พอหลับตาเขารู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างๆ เสียงชรานุ่มนวลดังขึ้นในใจ อย่าเพิ่งลืมตา จงดูธรรมในใจตัวเองก่อน เขาตกใจ รีบลืมตา แต่ไม่มีใครอยู่ สิ่งที่เห็นมีเพียงเงาเคราขาว สะท้อนจากโลงแก้วของหลวงปู่ หลังจากนั้นเขากล่าวเพียงว่า ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กลัวความตายอีกเลย เพราะรู้ว่าท่านยังอยู่จริงๆ แม้เวลาจะผ่านไปกี่สิบปี ยังคงมีผู้คนมากราบทุกวัน บางคนตั้งใจมาขอพรเรื่องโชคลาภ บางคนมาขอความคุ้มครอง แต่ทุกคนกลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อเข้าไปในมณฑปจะรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ บางคนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ บางคนรู้สึกถึงแรงลมเย็นวูบหนึ่งที่ผ่าน และบางคนถึงกับเห็นเงาในกระจกที่ยิ้มตอบกลับมา
คืนนั้นเป็นคืนวันเสาร์ปลายเดือนสิงหาคม ปี 2562 ฟ้าครึ้มตั้งแต่หัวค่ำ ลมจากทะเลพัดแรงจนต้นมะพร้าวเอนไหว คนในอำเภอบ้านค่ายเริ่มปิดบ้านแน่น เตรียมรับพายุฤดูร้อนที่กรมอุตุประกาศเตือน เวลาประมาณ 4 ทุ่ม เสียงลมพัดดัง วืด ราวกับคำราม ฟ้าผ่าลงใกล้ๆ จนพื้นสั่นสะเทือน แต่สิ่งที่ทุกคนพูดถึงไม่ใช่แค่แรงลม เพราะขณะพายุเคลื่อนเข้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มันกลับหยุดตรงบริเวณวัดละหารไร่อย่างน่าประหลาด บ้านเรือนรอบๆเสียหาย หลังคาปลิวไปหลายหลัง แต่ภายในวัดทุกอย่างยังอยู่ครบ แม้แต่ใบโพธิ์ยังไม่หล่นสักใบเดียว ชาวบ้านบางคนเล่าว่า เห็นแสงทองลอยอยู่เหนือมณฑปในช่วงที่ลมแรงที่สุด แสงนั้นส่องออกมารอบวัด ราวกับม่านบางๆ ปกป้องไว้ไม่ให้พายุเข้าใกล้ ลุงจันทร์ชาวบ้านที่อยู่ห่างวัดไม่ถึง 200 เมตร เล่าว่า ตอนนั้นผมกำลังจะปิดประตู เห็นแสงเหมือนฟ้าแลบ แต่ไม่ดับนะ มันค้างอยู่ แล้วลมที่พัดแรงๆนั่นก็เงียบ เหมือนมีมือใหญ่ๆ มากั้นไว้ตรงฟ้า รุ่งเช้าเมื่อออกไปดูรอบวัด ต้นไม้ล้มเป็นแนวโค้งรอบพื้นที่ เหมือนมีวงกลมล่องหนปกป้องไว้ ศาลาหลังเก่าที่อยู่ใกล้มณฑปที่สุด ไม่แม้แต่ฝุ่นจับ พระลูกวัดพูดพร้อมกันว่า หลวงปู่ท่านกันไว้ หลายคนยังจำได้ว่า ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วัน มีผู้ศรัทธากลุ่มหนึ่งจากกรุงเทพมาทำบุญถวายเทียนพรรษา และได้อธิษฐานไว้ว่า ขอให้ท่านคุ้มครองบ้านเมืองให้พ้นภัย คำอธิษฐานนั้นเหมือนถูกตอบรับ ด้วยพายุที่หยุดนิ่งตรงรั้ววัดพอดี ค่ำวันต่อมา พระอาวุโสในวัดได้ทำพิธีถวายดอกไม้ให้หลวงปู่ ในขณะสวดมนต์ บางคนที่อยู่ในมณฑปได้ยินเสียงระฆังเก่าดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครแตะเลยแม้แต่น้อย เสียงนั้นกังวานยาว เหมือนเสียงสัญญาณจากใครบางคนที่อยากบอกว่าข้ายังอยู่ อย่ากลัวเลย หลังเหตุการณ์นั้น วัดละหารไร่กลายเป็นศูนย์กลางของศรัทธาอีกครั้ง ผู้คนจากทั่วประเทศเดินทางมาทำบุญ บางคนถึงขั้นน้ำตาไหลเมื่อได้เห็นมณฑป เพราะเชื่อว่าหลวงปู่ยังคงปกปักรักษาบ้านเมืองและลูกศิษย์อยู่ มีคนจากหน่วยกู้ภัยที่ผ่านวัดคืนนั้นเล่าว่า ตอนขับรถผ่านมา แรงลมด้านนอกสะบัดแรงมาก แต่พอถึงหน้าวัด ลมกลับสงบเหมือนมีใครปิดสวิตช์ไว้ และสิ่งที่ทำให้หลายคนขนลุก คือกล้องวงจรปิดของวัดในคืนนั้น ภาพที่บันทึกไว้ไม่กี่วินาที เห็นเงาแสงสีทองเคลื่อนไปมารอบมณฑปก่อนหายไปอย่างช้าๆ ไม่มีใครอธิบายได้ว่าคืออะไร บางคนว่าเป็นแสงจากฟ้า บางคนว่าเป็นแค่สะท้อนจากโคมไฟ แต่สำหรับผู้ศรัทธา นั่นคือหลวงปู่ทิมที่กลับมาปกป้องลูกศิษย์อีกครั้ง ชาวบ้านจึงตั้งชื่อคืนนั้นว่า คืนลมแรงแห่งระยอง และทุกปีเมื่อถึงวันเดียวกัน จะมีคนกลับมาจุดเทียน สวดมนต์รอบมณฑปเพื่อรำลึกถึงพลังแห่งศรัทธานั้น เวลาผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ นับจากวันที่หลวงปู่ทิมละสังขาร วัดละหารไร่ยังคงสงบงาม ผู้คนมากราบสักการะไม่ขาดสาย แต่ทุกคนรู้ว่ามณฑปแห่งนี้มีบางอย่างมีชีวิตอยู่ในนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2567 กล้องวงจรปิดในมณฑปที่ใช้ดูแลความปลอดภัย บันทึกภาพไว้ได้ในคืนวันอาทิตย์เงียบสงัด เวลาประมาณตี 2 ครึ่ง ภาพจากกล้องแสดงให้เห็นโลงแก้วของหลวงปู่ทิมที่ตั้งนิ่งอยู่กลางห้องเหมือนทุกคืน แต่จู่ๆเงาร่างบางอย่างก็ปรากฏขึ้นด้านหลังโลง เงานั้นสูงไม่เกินเอว รูปร่างคล้ายเด็กชายผมจุก มันเดินวนรอบโลงอย่างช้าๆ ก่อนจะหยุดตรงด้านหัว และในวินาทีนั้น มือข้างหนึ่งของเงาเล็กๆนั้น ดูเหมือนจะยกขึ้น แตะเบาๆที่โลงแก้ว แสงสะท้อนจางๆวูบหนึ่ง ปรากฏขึ้นเหมือนแสงเทียนวาบในกระจก ก่อนทุกอย่างจะดับไปพร้อมเสียงติ๊กจากระบบไฟ เมื่อเช้ารุ่งขึ้น พระลูกวัดเปิดกล้องตรวจสอบ สิ่งที่เห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัว เพราะในเฟรมสุดท้ายก่อนภาพดับ เงานั้นหันหน้ามามองตรงกล้อง แล้วยิ้ม ข่าวนี้ไม่เคยถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ มีเพียงคนในวัดและศิษย์ใกล้ชิดบางคนที่รู้ เจ้าอาวาสเล่าว่า หลังจากวันนั้น ตอนทำวัตรเย็น มักได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินอยู่รอบโลง บางคืนได้ยินเสียงเหมือนลูกประคำกระทบกัน แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่มีใคร หลายคนเชื่อว่าเป็นพรายกุมารของหลวงปู่ เด็กน้อยที่ยังคงเฝ้าดูแลสรีระของท่านไม่ห่าง แต่บางคนกลับพูดเบาๆว่า อาจไม่ใช่พรายกุมาร แต่อาจเป็นเงาของหลวงปู่เองที่ยังเดินตรวจรอบมณฑปทุกคืน หนึ่งในลูกศิษย์เก่าของหลวงปู่ชื่อป้าสม เล่าว่าตนเองเคยเห็นกับตา คืนนั้นเธอฝันว่าได้เข้าไปกราบหลวงปู่ในมณฑป ท่านลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วพูดว่า อย่ากลัว สิ่งที่อยู่ในโลงนั้นเป็นเพียงเปลือก ข้ายังอยู่กับพวกเจ้าเสมอ
ตื่นเช้ามา เธอตัดสินใจไปกราบจริงๆ เมื่อเข้าไปใกล้โลงแก้ว เธอกลับเห็นฝ่ามือหนึ่งพาดอยู่ตรงมุมผ้าห่มในโลง นิ้วเรียวยาวดูเหมือนเพิ่งขยับเมื่อครู่ เธอยืนนิ่ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้กลัวเลย แต่รู้สึกถึงความสงบอย่างประหลาด เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ชื่อของหลวงปู่ทิมกลับมาอยู่ในกระแสศรัทธาอีกครั้ง ผู้คนเรียกท่านว่า พระผู้ไม่หลับ เพราะเชื่อว่าท่านยังตื่นอยู่เพื่อคอยเฝ้ามองลูกศิษย์ทุกคน พระอาวุโสในวัดเคยพูดไว้ว่า สังขารของพระอรหันต์ไม่ใช่ร่างกาย แต่คือธรรม ถ้าธรรมยังอยู่ ก็เท่ากับท่านยังอยู่ บางทีนั่นอาจคือคำตอบของปริศนาเงาหลังโลงแก้ว ว่ามันไม่ใช่วิญญาณ ไม่ใช่ภาพหลอน แต่คือพลังของศรัทธาที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ในที่แห่งนั้น
จบไปแล้วกับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะยังมีอีกหลายตำนาน หลายเรื่องลึกลับ ที่รอให้เราได้เล่าให้คุณฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ